ไม่เคยทำงานพลาด คุณส่งสิ่งไหนออกไป คุณจะได้สิ่งนั้นกลับมา คุณให้สิ่งไหนออกไป คุณจะได้สิ่งนั้นกลับมาแน่นอนค่ะ ไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเปรียบเทียบกับ ถ้าพูดตามศาสนาพุทธก็เหมือน กฎแห่งกรรมนั่นเลย ทำอะไรได้อย่างนั้น อืม แต่อันนี้เราพูดกันถึงเรื่องพลังงานเนาะ เรื่องพลังงานมันก็ไม่แตกต่างกันนะคะ เรารู้สึกเศร้า เหงา เครียด จิตตกทุกข์ นั่นคือพลังงานค่ะ เวลาความรู้สึกนะคะ เรารู้สึกยังไงพร้อมกับน้องอิง อิงพร้อมแล้ว โอเค เรารู้สึกยังไง ตื่นเช้ามา เราตื่นเช้ามาเราหลั่นล้าเรา หัวเอ่อหัวเราะร่าเริงร้องเพลง นั่นเท่ากับคุณส่งพลังงานแห่งความสุขออกไปแล้วนะคะ เวลาตื่นมาเรารู้สึกโอ๊ยอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์เบิกบานมีความหวังมีความสุข อารมณ์นั้นคืออารมณ์แห่งพลังงานบวกนะ แล้ว คุณรู้ไหมคะเวลาคุณมีความรู้สึกแบบนั้นนะ คุณได้ปล่อยพลังงาน แห่งความรู้สึกดีออกไป คุณได้ปล่อยพลังงานบวกแบบรัวๆออกไปจากตัวคุณเลย คุณไม่รู้หรอก มันเป็นพลังงาน พลังงานมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ แต่ เห็นที่ผลลัพธ์ พลังงานมองเห็นไม่เห็นด้วยตาเปล่าเหมือน Wi-Fi Wi-Fi เราเห็นไหม ไม่มีตัวตน เรามองไม่เห็นตัวตนมัน แต่มันลอยอยู่กลางอากาศ <laughs> มันมีอยู่จริง พลังงานไม่มีตัวตนแต่มีอยู่จริง เราสังเกตได้จากผลลัพธ์ในชีวิตเรานะคะ เราสังเกตได้จากผลลัพธ์ในชีวิต เพราะฉะนั้น ถ้าตื่นเช้ามาวันนี้เรารู้สึกแบบเนี้ย มีความสุข ร่าเริงแจ่มใส โอ้โห มีความหวังวันนี้ คิดแต่สิ่งดีๆ นั่นแหละคุณส่งพลังงาน ดีออกไปแล้ว คุณส่งพลังงานแห่งความสุขออกไปแล้ว คุณส่งพลังงานที่แบบ บวกแบบรัวๆเลย แล้วรู้ไหมคะ วันนั้นทั้งวันคุณจะได้อะไรกลับมา คุณจะได้ สิ่งที่คุณส่งออกไปนั่นแหละ ส่งอารมณ์ไหน มีความสุขแล้วคุณสังเกตนะคะ วันนั้นทั้งวันคุณจะมีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่คน ทำให้เรามีความสุขเพิ่ม มีแต่จักรวาลเขาจะเกื้อหนุนกับสิ่งที่เราส่งออกไป เราส่งออกไปแบบมีความสุข เราส่งพลังงานสุขออกไป เราจะได้รับ สิ่งดีๆ พลังงานดีที่คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันคืออะไรก็อาจจะมีโอกาสดีๆ คนดีๆ เรื่องราวดีๆ โชคฟลุกโชคลาภอะไรก็ช่าง สิ่งดีๆ มันก็จะกลับมา เพราะว่า พลังงานที่คุณส่งออกไป มันคือพลังงานดี แต่นี่แหละคนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่เลยในโลกเนี้ย ส่วนใหญ่เลยมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่านั้นด้วยซ้ำ เห็นไหมวันนี้มานั่ง ตื่นเช้ามาก็เครียด สายก็เครียด เที่ยงก็เครียด บ่ายก็เครียด เย็นก็เครียด จนเข้านอนก็ยังเครียด เครียดกับอะไรตอนนี้ก็ส่วนใหญ่จะโควิด โอ้ยไม่ไปสักทีโควิดทำอะไรไม่ได้ทำงานไม่ได้เงินไม่มี ก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้นะคะ ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้แล้วลอง ลองนะคะ เปลี่ยนพลังงานตัวเองใหม่ เราไม่สามารถ ควบคุมสถานการณ์รอบข้างได้ แต่เราสามารถควบคุมความรู้สึกความคิดของเราได้ เพราะฉะนั้นควบคุมมันซะ ควบคุมมันซะ แล้วให้มันอยู่ใน control ของเราอะว่า คุณรันบอกว่าถ้าเรารู้สึกดีทั้งวันมีความสุข เราจะมีสิ่งดีๆเข้ามา เฮ้ย ลองทำซะหน่อย <laughs> ลองทำซะหน่อย ตื่นเช้ามาเลยค่ะ ลองมองหาแต่สิ่งดีๆ คิด ถ้าคิดถึงอดีตก็ให้คิดถึงแต่เรื่องดีๆ คือ พอเราคิดแล้ว ใจมันยิ้ม พอเราคิดแล้วใจมันเฟื่องฟู พอเราคิดแล้วใจมัน อิ่มเอม อิ่มเต็มใจมันฟูฟ่อง คิดสิ่งนั้น นะคะ แล้วอย่านะคะ อย่า อย่าเอาสถานการณ์รอบข้างเนี่ย ถามว่ามันจะมันจะควบคุมได้ไหมเลยวันนี้มันเครียดมากเลย มันเนี่ยเห็นไหมโควิดอย่างโน้นอย่างนี้ เราก็ต้อง ย้อนกลับมาดูว่า ถึงเรานั่งเครียดไปอะ เราจะได้อะไรกลับมาไหม ก็ได้ความเครียดเพิ่มไง เพราะคุณควบคุมมันได้ไหม สถานการณ์รอบข้างเนี่ย คนติดเชื้อวันละหมื่นสองหมื่น เราควบคุมมันได้ไหม เราคนเดียวทำได้ไหม ไม่ได้ นั่นคือสิ่งเหนือการควบคุม เพราะฉะนั้น วันนี้กลับมาดูที่ตัวเองแล้ว ให้ ยอมรับกับสถานการณ์ เราเปลี่ยนมันได้ ฉันเปลี่ยนที่ตัวฉันก็ได้ ฉันเปลี่ยนที่ตัวฉันก็ได้ ไม่เป็นไร วันนี้ ฉันจะมีความสุข ฉันเปิดเพลงฟัง เปิดเพลงคลาสสิกเลยตอนเช้าเปิดเพลงคลาสสิกฟัง เพลงคลาสสิกนะคะ มันจะทำให้คลื่นสมองคุณต่ำ เวลาคลื่นสมองคุณต่ำเท่ากับเรา relax พอ relax แล้วเราจะไม่ฟุ้งซ่าน เราจะไม่คิดเรื่องเครียด เราจะไม่นี่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ เราเครียดนะ คลื่นสมองมันจะสั่นแรงมาก มันมันจะแรงมาก แล้วมันจะทำให้เราจิตเราจะฟุ้ง มันมันไม่มีความสุข มันไม่นิ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมเวลาเราไป นั่งสมาธิที่ที่วัดเขาจะทำให้จิตเรานิ่งพอจิตนิ่งจำไว้ คลื่นสมองมันก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าคลื่น มันจะต่ำยิ่งต่ำจิตเรายิ่งนิ่ง วันนี้นะคะ ในสถานการณ์ที่แย่ๆในบ้านเมืองของเราเนี่ย พยายาม ควบคุมจิตตัวเองให้ได้แล้วปล่อยพลังงานออกไปคือพลังงานดีเท่านั้นนะคะพลังงานรู้สึกดีพลังงานขอบคุณพลังงานรู้รู้สึก โชคดีปล่อยสิ่งไหนออกไป มันสะท้อนกลับมาแบบให้สังเกตเลยปล่อยพลังงานไหนออกไปมันจะสะท้อนกลับมาหาเราแบบนั้น ถ้าเราเครียดเราทุกข์เรา อารมณ์ไม่ดีเราด่าเราบ่น สังเกตเลย อะไรจะเข้ามาเพิ่มมันสะท้อนกลับมาแบบนั้นเลยค่ะไม่มีพลาดเลย ไม่มีคนที่มานั่งด่านั่งเครียดนั่งทุกข์แล้ว สิ่งความโชคดีจะเข้ามาหา ไม่มีค่ะ คุณส่งออกไปแบบไหนคุณได้มันแบบนั้นกลับมา ไม่พลาด ไม่พลาดเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้แค่แค่แค่ควบคุมสถานการณ์ภายในโลกภายในตัวเองให้ได้แค่นั้นชีวิตมันจะง่ายขึ้นมากๆเลย แค่ฝึกอะค่ะไม่ต้องว่าเอยวันนี้จะเปลี่ยนไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคนมันเคย มันมันต้องฝึกมันต้องมีการฝึกอะค่ะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าคุณอยากจะไม่อยากจะมานั่งเครียดแล้วไม่อยากจะมีชีวิตแบบนี้แล้วทำไมทุกทุกวันเลยไม่เครียดทุกวันเลยชีวิตไม่เคยมีความสุขเลย ก็แค่ฝึกมันฝึกจิตเทรนจิตตัวเอง แล้วส่งแต่พลังงานดีๆออกไปพลังงานลบเข้ามาดีดมันออกไปให้เร็วที่สุดอ้าวเปลี่ยนเป็นพลังงานบวกสิ่งลบๆเข้ามาเอาคิดนิดเดียวพอ เอ้ยมันเข้ามาแล้วเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ดีดมันออกไปแล้วก็ ใส่พลังงานบวกเข้ามามันจะเป็นเงี้ยแล้วเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนี้บ่อยๆจิตมันจะเชื่องมันจะฟังเพราะมันโดนเทรน เข้ามาแป๊บหนึ่งเราก็ดีดเข้ามาแป๊บเราก็ดีดเข้ามานิดหน่อยเราก็ดีดเข้ามาเมื่อไหร่ดีดออกทันที เท่ากับเราเรียกว่าจับตัวเองทันรู้รู้ตัวเองรู้ว่าอะไรเกิดรู้ว่าคิดอะไรเพราะฉะนั้นจำเอาไว้เลยกฎแห่งการสะท้อนกลับส่งอะไรออกไปจะได้สิ่งนั้นกลับมาส่งอะไรออกไปมากทั้งวันก็ได้ได้กลับมามากส่งมาน้อยก็ได้กลับมาน้อยค่ะ กฎนี้นะคะเป็นกฎของโลกใบนี้กฎของจักรวาล ไม่เคยทำงานพลาดค่ะเพราะ จักรวาลกิน กินความรู้สึกเป็นอาหาร ความรู้สึกเท่าเวลาเรารู้สึกมันคือพลังงานที่เราส่งออกไปแล้วจักรวาลจับได้ทุกเม็ดนะคะเขารู้หมดว่าคุณ คิดอะไร วันนี้คนนี้สุขเหรออืม อ่าสนับส่งสิ่งที่สนับสนุนให้เขามีความสุขเพิ่มเพิ่มเข้ามาวันนี้ยายคนนี้คิดทุกทั้งวันเลยโอ้โหบ่น ไม่เคยรู้สึกดีกับชีวิตเลย มีอะไรไม่เคยเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมีเลย บ่นตลอด อ๋อยายคนนี้เขาต้องการแบบนี้ อ่ะส่งกลับไป ไอ้ทุกข์ไอ้เครียดไอ้ ลบๆอะเรื่องราวที่มันแย่ๆอ่ะส่งกลับไปเพิ่ม สังเกตตัวเองไหม สังเกตไหม เพราะฉะนั้น ความลับนิดเดียว เปลี่ยน เปลี่ยนขั้วมันซะ เปลี่ยนพลังงานที่ส่งออกไปซะ แค่นั้นนะ ง่ายมาก แต่รันบอกว่าง่ายนะ แต่หลายๆคนชอบบอกว่ามันยาก มันทำยาก จริงๆไม่ยากค่ะ ไม่มีอะไรยาก ถ้าเราต้องการจะทำมัน เราแค่ใช้เวลามีวินัย เทรนมัน แมวหมายังเทรนได้เลย เราเนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐนะคะ มากกว่าหมามีสมอง ฉลาดกว่าอะไรทั้งสิ้นในโลกนี้ มันจะเทรนไม่ได้หรอ ถ้าได้ มันก็อยู่ที่ตัวเรา ถ้าไม่ได้มันก็อยู่ที่ตัวเราเองแหละ เพราะเท่ากับว่าเรามันไม่เอาจริงกัน